มาทางฝั่งทีม เค เอ็ม พี ฮะ เอกราชนะฮะ วันนี้เป็นไงฮะแข่ง
ยากครับเป็นเกมที่ยากมากวันนี้
อันนี
เหนื่อย
้ เออ
เหนื่อยกว่าน้ำพลเยอะพี่
ได้ได้พัก วันนี้สี่ quarter ไหมครับ
อะไรนะครับ
วันนี้สี่ quarter เปล่าฮะ
สี่ quarter เต็มครับ
เออไม่คิดจะให้น้องลงบ้างเหรอฮะ
ไม่ครับไม่ กลัวไม่เหนื่อยครับ
อ่าครับ วันนี้มาเชียร์ใครครับ สาวเสื้อขาว
ค่ะ
เชียร์ใครครับ
เชียร์หนุ่มๆ
เออหนุ่มๆอ่าฟิลครับ วันนี้สองสามไม่กี่เมตรฮะ
สิบเมตรครับ
สิบเมตรนี่ลงใช่ไหมฮะ
ไม่ลง
ผู้จัดการทีมครับ วันนี้ริเวอร์เป็นไงฮะ
ก็ คงจะแพ้แมนซิตี้ครับปลายๆครับ น่าจะไม่รอดอ่ะ
โอ้เกิดมาเพื่อแมนยูครับวันนี้
พี่เอาไงร้านไหน
ครับน้องเฟย์เป็นไงฮะ rookie คนใหม่ของ เค เอ็ม พี ตื่นเต้นไหมฮะวันนี้ อืมนะครับ เริ่มเกมครับ ปังเย็นชุดสีเขียวพบกับจัสตินเดย์ เอเดอร์ได้บอลก่อนฮะ ต่อครับแม่ ลูกแรกต้องต่อครับเปิดประเด็นเลยฮะ สองเท่ากัน ลงไปครับเด บีครับแม่สามแต้มแรกครับบี โอ้โหต่อครับ สองคะแนน ดีครับแม่อัดในดีจริงๆ เอ็มฮะ เอ็มทออสองคะแนน
มึงชวนกูมาตอนสิบมึงจะชวน
ต่อครับ แหม top score เอ็ม เอ็ม อืมเอ็มครับสี่คะแนนแล้ว เวลานอกของปังเย็นเลยฮะ บี โอ้ยว้าวครับ <laughs> โอ้ยบีไฟมอด เอ็มฮะโอ้โห มาทีหลังครับ สองคะแนนโดยบิลเลียด เอ็ม
ขวาขวา
เอ็ม
ขวา
ลงไปฮะเอ็ม
ฟาว
โอ้โห วางทับเลยฮะ โอ้โห โฟมดแม่ปลดล็อกสักทีฮะ
ทำไม เบสบาดดีฟาดเบส โอ้
เอ็มฮะ
แม่งกลัวที่หมายเลยสามเดียว
แม่
โอ้โห
แบ็ค สวยฮะโฟมด
โดนอีกลูกพี่กู โอ้โห
โอ้โหลูกนี้ลงฮะบี
เจ็บแล้ว
อันนี้มาเชียร์ใช่ไหมฮะ
มาเชียร์พี่มาเชียร์ ก็เอาเอามือไม่เอามือป้องกันมือยกมือสองมือไปนั้นก็เจ็บตัวแล้วเนาะอ้าวต่อไปไร
เออ อ้าว
เฮ้ย เออ ตัวหน้าไม่ยิงก็ไม่ต้องคิดมากหรอก
เอาโจฮะโอ้โหเจ้าของทีมฮะ โอ้โหว้าวเลยอ่ะ
โอ้ย
สวยครับ
จะยิงเหรอ
เฟกฮะ
แกยิง
เป็นยี่สิบสี่
ไม่ยิง
ควอเตอร์สอง
แกไม่ยิง
ลุมฮะเดโดนลุมเดโดนลุมยังลง เจ้าเด
เขาวิ่งไปใส่เขาอีก เละ
เอเดอร์ สวยงาม บิลเลียด ฟาวนับครับ เด ใช้ความใหญ่ฮะนี่น้องหวายมาเชียร์ทีมไหนฮะ
ปังเย็นครับ
ปังเย็นฮะน้องเจดฮะ
ปังเย็นทางไกล
น้องเจด เชียร์ใคร
มาเล่นเกมเฉย
อ๋อมาเล่นเกมไม่ได้มาเชียร์พรีเมียมเหรอ พี่ลี่มาเชียร์ใครฮะ
เชียร์ต่อครับ
นี่
น้องเฮี้ย
วันนี้ฟอร์มน้องเป็นไงฮะในครึ่งแรก
อะไรนะ
ครึ่งแรกฟอร์มน้องเป็นไงฮะน้องต่อ
สุดยอดมากเจ็บตัวไป
อืม
โดนเขาสอยอัดปีกเลย
อ๋อ
ในปีกเลย
ไงครับคุณบาสมาเชียร์ใครฮะแหมนี่รองเท้าสวยฮะ
ต่อเจ็บไหมต่อ
เชียร์ใครฮะ ก๊อตจิมาเชียร์ใครฮะวันนี้
เชียร์ปังเย็นครับ
เอามาดิมาดิมาดิ
นี่ครึ่งแรกฟอร์ม
เชียร์กำพลด้วยครับ
ฮะ เอออยู่เป็นอยู่เป็นนะอยู่เป็น quarter สามครับ ปังเย็นนำอยู่สามเจ็ดต่อสามสาม
ไป
สามสาม
มอดตัวนี้มอด
ลงไปแล้วใครฮะบีฮะ
แต่ไม่ก็ แพ้ตาเดียวเพราะเอาทูเลนมา
บีโดนอัดแป้นโอ้ยไฮไลท์เลยฮะ บีโดนอัดแป้น
ไป
โอ้โห บิลเลียนสามคะแนน เอา
เอาคืนด้วยเว้ย
ใครฮะเซลเหรอฮะ
เร็ว เร็วขวามีเอ้ามีดูทางนี้ เอ้ย
เบรกฮะ
หน้า
บี เอเดอร์
ใช่ไหมนะโอ้ไม่ได้เล่นบอลเลยเล่นคนแล้ว
บีสามคะแนน
มามาต่อไม่ใช่กูเลย เซ็ตให้เพื่อนคืนเลย เสื้อ โอ้
วิลเลียน โฟมด
เล่น เอโด
ฟาสเบรกครับ ฟาสเบรก บีอีกแล้วฮะ
ไม่เหรอจะจำได้เวลา เอาเหยียดเวลาที่แกลงแกก็จะโพสต์แบบนั้นได้สามสิบแต้มไม่จำเลย
โหหล่อครับ เฟก
ยิงหมด
โอ้โหทันเวลาพอดีฮะโอ้โหโฟมด สามคะแนนฮะ ปังเย็นขึ้นนำหกสิบห้าต่อห้าสิบสาม
ไอ้แบมลงเอาวะ
โฟมด สามคะแนน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย แพ้มา
โอ้เช็ดกันลง
โอ้ยมากับฮวงจุ้ยฮะ
จิตใจที่หาย
มันได้ สวย อ้าวอ้าว
แฟมแฟมโอ้โห แฟมอะ อ่า รอเลยฮะแฟม
อ้าวปัญหามาจะไปเหลือเลย
โคมด แปดสิบต่อห้าสิบเก้าครับ แปดสิบห้าต่อหกสิบสามครับปังเย็นนำ ต่อ
สวยงานโอ้โห
น้องแคน แคน
เด็กบุญว่ะ
โอ้โหแคนสามคะแนนนะ หล่อเลยฮะ
ไอ้แคนก็มา
สามสิบห้าวิสุดท้าย ฟอง โอ้ จบแล้วฮะจับมือฮะ ปังเย็นชนะไปเก้าสิบห้าต่อหกสิบหก